สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วกับช่องเต็มข้อสล็อตนะครับวันนี้เรามากับเกม Lucky neko แมวนรกไม่ใช่แมวนำโชคโอเค อันนี้เอามา26,000นะถล่มสักทีดิไล่ข้อ100ไปก่อน โอ้โหหมุนยังช้ามาก็ไม่แตก เอาเปิดเทอร์โบเลย เพื่ออรรถรสในการรับชมที่ดีขึ้นโอ้ยคิว ไหลยาวๆหน่อยไม่ได้เหรอวะ เอา ยังไงโอ้โหลีลาแท้ เฮ้ยดอกนี้แหละ โอ้โห วายมาไม่มีตัวอีก โอ้โหมันจะ นั่นนะนะ ไหลน้อยนะไหลน้อยนะ เออวายมาแล้ว ไหลดีๆโอ้โห180เบส200เลยเว้ย เออกินเออยอดนี้ละสวย กองอีกแล้ว เอาแล้วลงไปอีกแล้ว เออ10 400เลยโมโหวะ นี่เรามาแบกกำไร โอ้โหน่าจะ10จะได้ไหล เออนี่แหละ10ไหลไป เจอดอกนี้ไป ร้องไม่ออกเลย 4,300 อันนี้ไหลอะไรได้เนี่ยโอ้โหคิว โอ้โหคุมไฟอีกแล้วชีวิตเฮ้ยพัด มีคุณด้วยไป 1,200 หลายตัว โอ้โหน่าจะไหลให้กันหน่อย ไหล เออ ไหลบิ๊ก มีคุณนะโอ้โหมีคุณทำไมไม่ไหลไป อ่ะคูณสี่ไหลเท่าไหร่ 1,400ไหลด้วย โอ้โหคุณมาเพิ่มแล้วแท้ๆ เอาเร็วๆดิพ่อโอ้โหลีลาเลยแท้ โอ้โหคุณไม่มานะคุณชอบตรงนี้นะ ถ้าคุณมาแล้วมีเรื่องแน่ โอ้โหลีลาแท้ ยังไง โอ้โหตกใจ ไม่มีตัวแล้ว400ยังไงต่อ หมุนนานยังวะ เออ คูณน่าจะโผล่มานะ เฮ้ยคูณไฟ2,000เลย ทำเป็นเล่นได้นะ โอ้โห เฮ้ยมันจะเอาคืนแล้ว กองอีกแล้ว เป็นอะไรกับกองมากวะเนี่ย โอ้โหคิว เคไหม โอ้โห หายไปมือนึงอะตอนเนี้ย ปั่นเพลินไปหน่อย เขาปั่นมาเลยเขาปั่นมาทางนี้ โอ้โหเป็นคิว เอ้ยหลายอะไรแล้วเนี่ย ไม่มีตัวว่ะเอ้ยคิวนี่ไง สิไปทางนี้ อะไรวะ เอาวิกฤตแล้วเรา เบส400ยังดึงทุนขึ้นมาไม่ได้อีก โอ้โห โอ้ย โอเค เอ้ยไหวโอ้โหไหวคู่อย่างนี้เสร็จดิครับ แต่ได้น้อยไปหน่อยไม่มีตัวคูณ โอ้ยอะไรเนี่ย เคมาเลย อะไรครับเอ้ย มาเองว่ะ ตกใจหมด มาเป็น400ดูดิจะเป็นยังไง ขอเกิดหน่อยเถอะเออ แตกด้วยเกิดด้วยดิ เออไปสิแบงนี้เลย เออขับปั้นมา โอ้โห ขอชูชีก็ได้ขอคิวก็ได้เนี่ย เอาแล้ว เอาแล้ว เหมือนจะแย่ เออคูณ12 14ไหลต่อไหลต่อ โอ้โหแย่แน่ เอาแย่แล้ว โอ้ยคูณ26ไป 15,000รอดตาย28อีกเอา ดอกนี้รอดตายเลย 20,000 พลิกเป็นกำไรเลย โอ้โหมาสุดท้ายไม่ได้ งั้นต้องขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับเหนียวเกินแมวแต่เราก็ได้กำไรเรามา 26,000 กำไรเท่าไหร่อะ 6,000 โอเคแล้ว อ่ะตอนนี้ทางแอดมินก็แจ้งผมมานะครับผมมีกิจกรรมดีๆมาแนะนำนะครับเพียงจิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะแล้วบอกมาจากช่องเฮียหลี่นะครับผมคุณก็จะได้สิทธิพิเศษดังต่อไปนี้เครดิตฟรี แน่นอนครับเรามีเครดิตฟรีให้2โปรสมาชิกใหม่สมาชิกเก่านะครับผม3ฝาก300รับไปเลยหมุนวงล้อ5ครั้งในวงล้อจะมี iPhone iPad มีเป็นเครดิตมีเป็นเงินนะครับผม ทุกครั้งนี่ฝาก300จะได้หมุน1ครั้งต่อวันแต่อันนี้5ครั้งต่อวันครับบิลแรก300บาทรับไปเลย10นี้นะครับผม อย่าลืมนะครับผมจิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วบอกว่ามาจากช่องเฮียหลีคุณก็จะได้สิทธิ์พวกนี้ไปเลยนะครับ ส่วนผมไม่ขออะไรมากขอกำลังใจน้อยๆพอแล้ว กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมนะครับเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวและกิจกรรมดีๆที่ทางผมหามาให้นะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวนะครับผมสวัสดีครับ